ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็จะได้มาลองทำนะครับ ตรวจดูคะแนนสอบของ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ อันนี้ผมก็จะ นำเสนอให้ดูในแบบของ เป็นครูประจำชั้นอย่างเงี้ยครับ ก็ ต้อง รู้คะแนนของนักเรียนในแต่ละวิชาเนาะ โอเคครับ ทีนี้ผมได้เตรียมข้อมูลไว้แล้วแหละ เพราะผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนานเกินไปนะครับ ก็จะมี รายละเอียดการสอบของนักเรียนเลขที่1จนถึงเลขที่10นะครับ โดยจะมีอยู่ทั้งหมด3วิชานะครับที่ผมทำไว้ ก็จะมีรายชื่อตามนี้ แล้วก็คะแนน คือคะแนนเต็มของแต่ละวิชาก็ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ คะแนนสอบของเด็กแต่ละคนนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าคะแนนสอบ ของนักเรียนทุกคนเนี่ย วิชาไหนมีคนผ่านทั้งหมดกี่คน คนไม่ผ่านทั้งหมดกี่คนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอ ตั้ง ตารางคะแนน แต่ละ วิชาก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะมีทั้งคนที่ผ่านเกณฑ์นะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์ แล้วเมื่อกี้มีวิชาอะไรบ้างนะครับ ภาษาไทย1 คณิตศาสตร์1 วิทยาศาสตร์1 โอเค 1 นะครับ ทีนี้เรามี ชื่อของรายวิชาแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่า นักเรียนมีแต่ละวิชาเนี่ยมีคนผ่านกี่คน แล้วก็คนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดกี่คน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะใช้ สูตรของเขา if นะครับ โอเค ใช้เขา if ต้อง if เติม s นะครับ โดยที่ผมจะกำหนดช่วงทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของคะแนนนะครับ คนที่มีคะแนน มากกว่า 10 คะแนน ปึ๊บ อ้าว เพราะอะไรถึงยังไม่ขึ้นเลย ปึ๊บ อ๋อเราไม่ได้ใส่เขา if s นะครับ เพราะว่าเราใส่ไป2 argument นะครับ โดยจะมี argument ที่ 1 ต้องเท่ากับค่านี้ argument ที่ 2 จะต้องเท่ากับค่านี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะแสดง ของคณิตศาสตร์ 1 อันนี้คือคนที่ผ่านเกณฑ์นะครับ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ 1 โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือเราจะหาคนที่ไม่ผ่าน คนที่ไม่ผ่านเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ ต้องไม่ใช่คะแนน 15 จริงๆจะใส่เป็นมากกว่า 14 ก็คือ 15 ขึ้นไป จะเป็นมากกว่าเท่ากับ 15 ก็แล้วแต่ ครูเลยนะครับ ผมขอใส่เป็น 14 แล้วกันฮะ เพราะวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์เนี่ยจะ คะแนนเต็มเท่ากันนะ อันนี้จะคะแนนเต็ม อยู่ที่ 20 เพราะฉะนั้นแล้วครึ่งหนึ่งก็คือ 10 คะแนนนะครับ โอเค ทีนี้ผมใส่เป็น น้อยกว่า 10 ก็คือตั้งแต่ 9 ลงไปนะครับ ปึ๊บ โอเค แต่เนี้ยต้องไม่ใช่ 10 ต้องเป็น 15 น้อยกว่า 15 โอเค ตอนนี้เราจะได้ คะแนนของ นักเรียนทุกคนมาแล้วนะครับ ว่าใครผ่านและใครตกในรายวิชาไหนบ้าง แต่เรายังไม่รู้ว่าคนไหนผ่านวิชาอะไรถูกไหมครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขอทำให้มันดูง่ายนิดนึงนะครับ ก็คือขอทำเป็น กราฟแล้วกันนะครับ รายวิชานั้นๆล่ะ สามารถทำได้ไหม รหัสวิชา โอเค ผมกันไว้ว่าเผื่อไม่รู้ว่าเป็นชื่อวิชาอะไรนะครับ ทีนี้ ผมขอทำเป็น drop down list ก่อนนะครับ ก็คือการเพิ่มกฎเข้าไปนะ ไม่รู้ยังจำกันได้ไหมนะ ก็คือถ้าจำไม่ได้ก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆที่ผมได้ทำไว้นะครับ โอเค เพิ่มไปที่การสอบ ก็จะมี รหัสวิชานี้นะครับปึ๊บ ขอเป็นภาษาไทยเป็นสีเขียวแล้วกันนะ คณิตศาสตร์สีน้ำเงิน วิทยาศาสตร์สีแดงแล้วกันครับ ง่ายๆไม่ซับซ้อนดิ โอเค ทีนี้เนี่ย ตอนนี้ผมได้ รหัสวิชามาแล้ว แต่ผมอยากให้ ครูได้รู้ว่ารหัสวิชาเนี้ย จะเป็นชื่อวิชาอะไรด้วย เพราะฉะนั้นผมขอใส่เป็น xlookup ละกันนะครับ โดยการหาจากคีย์ตัวนี้นะครับ Lookup จากข้อมูล ไหนนะปึ๊บ จากข้อมูลนี้ โอเค แล้วก็ result เนี่ยเราจะให้แสดง ชื่อวิชานะครับ ปึ๊บ โอเค ดูซิว่าใช้ได้ไหม คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โอเคครับตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอทำให้มันดู สวยงามนิดนึง เป็นสีเขียวแล้วก็ใส่ส่วนท้ายไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ปึ๊บโอเคทีนี้เราอยากจะรู้ว่าใครที่ผ่านเกณฑ์ บ้างถูกไหมครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขอใส่ไปก่อนว่า นักเรียน ที่ผ่านเกณฑ์ นักเรียนที่ ไม่ผ่านเกณฑ์ โอเค แล้วก็ใครไม่ผ่านเกณฑ์ เพราะฉะนั้นผมจะใช้สูตร คือ filter จากช่วง ของข้อมูล ทั้งหมดนี้ ช่วงของข้อมูลทั้งหมด โดยเงื่อนไขก็คือ เอาเป็น รายชื่อวิชาก่อนนะครับ ขอโชว์ดูก่อนนะ ชื่อวิชา เดี๋ยวนะ เงื่อนไขคือ ช่วงที่เจอคะแนนมากกว่า15รายละเอียด C31 ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคทีนี้ผมขอสูตรเดิมเลย เป็นคะแนนน้อยกว่า 15เป็นต้นไป โอเคขึ้นมาแล้วครับ ก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่า มีนักเรียนคนไหนที่ผ่านหรือไม่ผ่านบ้างนะครับผม จะเห็นได้ว่า ผ่านทั้งหมด 6 คน วิทยาศาสตร์ผ่านทั้งหมด 6 คนโอเคไม่ผ่านทั้งหมด 4 คน ก็จำนวนตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ คณิตศาสตร์ ผ่าน 4 ไม่ผ่าน 6 ถูกไหมถูกต้อง เนาะ โอเคแต่มีภาษาไทยวิชาเดียวนะครับที่จะต้อง ใส่เป็น 10 คะแนน มากกว่า 9 คะแนนขึ้นไป น้อยกว่า 10 คะแนน นะครับ อันเนี้ยผมจะขอ ให้ทำเป็น แทรกในสูตรก่อนนะครับซึ่งถ้าจะหาวิธีที่ไวกว่านี้มันทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่า มันจะมีคลิปอื่นๆที่ผมเคยสอนไว้แล้วด้วยนะครับเราสามารถเอาพลิกแพลงได้ว่า ถ้า วิชานี้วิชาภาษาไทยเนี่ย คะแนนเด็กต้องมากกว่า ถ้าเป็น วิชาภาษาไทยนะครับ ต้องคะแนนเด็กต้องมากกว่า10คะแนน ขอโทษครับ มากกว่า9คะแนนแล้วก็ไม่ต่ำกว่า10คะแนนนะครับ แล้วก็ใน วิชาอื่นๆก็ทำเหมือนกันเลยครับซึ่งจะทำในสูตรนี้เลยนะครับ แต่เนี้ยเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนค่อย คอมเมนต์เข้ามาถามกันแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ